สบายดีพี่น้องก็พอกับบ่าวจอนนี่เลยพี่น้องเลยกะ ก่อนมาลงแก้วเข้ากระยาเมืองป่าพี่น้องเอ้ยนี่ มานคักเด้อวันนี้ ก่อนลงเกี่ยวข้าวกับยาเมืองป่าจังไปลงแก้วเข้าอีกมั้งไหมลายให้ลายว่า เกี่ยวกับพี่น้องวันนี้มาสองสี่หกเจ็ดเจ็ดคนแปดกับจอนนี่ บอกเอ้ยมันไปปั้นเข้าซอยเอา อยู่หน้าน้อยคุณพี่น้อง ป้าดวันนี้เกี่ยวแล้วไหวอยู่พี่น้องหลายคนอยู่ เอาไอ้เปิ้ลเจ้าเจ้าแล้วแม่เกี่ยวซาแท้
โอ้ยเจ้าจังไหนเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย ข้าวมัน บ่สมประกอบ
เข้าผสมประกอบเข้าไปใส่อีกอย่างเนาะเข้าธรรมชาติ แต่ว่า งวงงามอยู่พี่น้อง แล้วคนหนึงเลยพี่น้องเคยจนนี่มาเพื่อพา น้องไปโรงเรียนอยู่
อืม ก็บ่โตเอาขึ้นก้อนแหละ
เมื่อวานเกือบตายปั่นข้าวพี่น้องปั่นเบิดมือ งานหนักเมื่อวานนี่นะจนมืด
รวมบัดกำดีได้สองร้อยตายนี่นี่
สองแล้วไปเปล่าก็ต้องมาได้เฮือขนเฮือไปเลยเกือบตายก็ฮะ <laughs> วันนี้มาหลายคนอยู่พี่น้องเจ็ดแปดคน
อืม
ข้าวหอมงามห่วงงามงามพี่น้องเอ๋ยรู้ไหม เม็ดงามงามเม็ดใหญ่ใหญ่
นะเด้อมึงมัดเข้าไอ้สี่อีพ่ออีแม่มัด
ห่วงงามอยู่ต้องเข้าพี่น้อง เข้านาว่านพอดีสำนี่นะบ่ฮีบ่ห่างพี่น้องเอ้ย
เอาไอ้สี่ว่ามัด
นาว่านสะใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อีหยังบ่ทอนยามแก้วยังมาแก้วเอาบัดเดียว
เจอเมียกึกแหละ
ฮะ
เจอเจอที่พ่อกันนี่
เออต่อไปแห่งงามพี่น้อง
นี่มันงามกับกัน
แถวนี้ตะกร้าบ่ค่อยงามนะแม่เนาะ แถวพุ่นงามนะ
คนเพื่อนผัวเมียเขาฮักกันเด้นะ
คุณพี่น้องเธอต่อไปงามงามแต่ว่าลมพร้อมเพื่อพุ่นนะ
ตัวมานะ
เธอนี่ขี้ไล่แต่บ่ลม
ถ้ามันตอนเจ็บทั้งปดนะย่านะลูก
แม่เพลอ เกี่ยวเขาฟาดดิ หลานพี่น้องหลานสาว
เสื้อแขนยาวกับบุนุ่งฮะ
ฮ้อนฮ้อนเรามีเนาะเปิ้นเนาะตอนเช้าฮ้อนอันอากาศหนาวหนาวออกแดดมาแล้วฮ้อน พอเองใส่เสื้อแขนยาวเลยป่ะขาขนาด
อันนั้นคนทนทนแดดทนฝนนะพี่น้องเลย
มาเปิ้ลกับฟอนให้เบิ้งแล้วบ่นี่แต่เมื่อฟอนแล้วก็กิ้งน้ำห้วยพุ่นหรอบ่ไอ้เกือกบวกอยู่คือควายเนี่ยเปิ้ล ตีลังกาน้ำห้วยพุ่นน่ะฮ้อนหลายนะ
มากตัว ควยห้องเอ๋ยงอกแงกงอกแงก
งกแงกงกแงก มันฮ้อนหลายตีลังกาตีลังกาลงน้ำห้วยพุ่นหรอบ่เย็นส่ำใด
ย่านอยู่ได้กูคิดทุกหลังไอ้ตื้อเลยลงก้อนหมู่ บ่ฮ้อนบ่ไอ้ตื้อเจ้าของสนะ
<laughs> ยันปลาตาย <laughs> ก็ลงไปน้ำ
เมื่อความผลิตลูกผลิตตลอด มาลงน้ำยันปลาตายบ่เนี่ย
เอากลางเว้นก็ทำรับงานเกี่ยวข้าวกลางคืนก็รับงานซิดเบ็ดไป ได้ปลาเอาไปขาย
รับแต่ยุลูกแบกอะ
อืม ฮ้อนขนาด
มานั่งเข้าแล้ว
สุกจักเฮอเนี่ยแม่ข้าวเฮานี่
เนี่ย
โอ้คอยนูเฮ้ย
หนูพอเลย
อะไรที่ฉันเอาสมบัติตื้อ
หนูพอเลย
เบอร์แถวนี้ยังเบิดว่าเพอ คุณก็ยังวะ
ค่อยหนูพอเลยแม่
เออน้อยนึง คอยนู
หนูพอเลย
บ่ฮู้แล้วหนู
หนูแฝง โอ้หนูแฝงตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวซ้ำแขนพี่
โอ้ทำอะไรที่ไหน
เครื่องปกไว้เด้อ
ข้างอะไรที่มานั่งเข้า
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ โอ้ไข่หนูพี่น้อง ไข่หนูปักใหญ่ไข่หนูแฝงกันนี่
ทำได้หกโต๊ะมาได้ห้าวันเลย
นี่พี่น้องปาดหูหนู หูหนูหูหนูพี่น้อง
ซื้อบ่ได้ครับ
จำผ่านตัวไอ้ตื้อเอ้ยแมลงสิมาเอากันเจ้า มือแรงไอ้เปิ้ลกับเจ้ายักให้แล้วไอ้เปิ้ลกับเจ้ามือตัวเกี่ยวซาให้ก้นหมูแท้ เออ เออเอ้ยไว้เอ้ยไว้ดู เอ้ยไว้ดูไอ้เปิ้ล
เอ้า
เออเออ เจ้าเจ้า
โอ้คนนี้ไอ้ไอ้ไปติดบ่อเลยนั่นแหละไป
โอ้ไปเกี่ยวข้าวหนองบัวเฮ็ดจังซั่นได้ตื้อเลย เอาปุดปิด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 
เอาเกี่ยวข้าวเกี่ยวซาชนะ เกี่ยวข้าวผู้อื่นคือเกี่ยวไว้
อยากลิ้นน่ะเนาะ
ไม่ยุติธรรมนะเปิ้ลนี่นะ
นั่นแหละบ่ ข้าวดำเกี่ยวง่ายมันบ่ล้มอีกบ่เอ๊ะบางมือนี่ใส่ชุดสปริงเลย ใส่บานลูกซอกตั้งหน้ามันซอกสองหน้ากับแก้ว
ว่าแล้วเนาะ
โอ้คน
ข้าพเจ้าเขาห่วงดีเนาะข้าพเจ้า
เพราะมันบ่มันได้
นาก็เจ้าใส่ปุ๋ยแต่ว่านาจนนี่บ่ได้ใส่เลยพี่น้องก็เลยแบบนี้
มันที่แหวเลย
นาธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ลงโทษวะ ธรรมศาสตร์พี่น้องปุยปิวกับบริษัทอันนี้ให้ตะกร้าว่านตะกร้าหลายปีแล้วบ่ค่อยงามปานใด โอ้เธอต่อไปผลงานที่งามมากพี่น้อง ได้สำนี้ก็ถือว่าดีเลยพี่น้องนะบริษัทปูบริษัทอย่างแบบธรรมศาสตร์ นาผู้อื่นอย่างบริษัทนี้สำเร็จขัน ใส่อย่างนะพี่น้องเนาะ เขตแถวนี้เพิ่นบริษัทปุ๋ยจักเทือพี่น้องงามพุ่นนาเพิ่นอยู่แคมทางฟังพุ่นกับบริษัทปุ๋ยจักปีงามให้งามว่าน้ำห้วยออกไปใส่เด้
หน้ากูละสุดแล้ว
แต่บางเขตเพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยเด้แต่เขตแถวนาจุดนี้นี่บริษัทเด้พี่น้องงามให้งามว่างามธรรมศาสตร์ แคมห้วยพร้อมน้ำห้วยไหลออกมาก็งาม เธอได้หญ้าหลายหลายเลยไหมเนาะ เธอได้หญ้าหลายหลายพี่น้องเธอต่อไปผลงาม
ต้น ต้น นี่หัวจะพออันนัวสิ้นก็ขนาดแบบนี้ เพราะว่านก
นกกอกออกหากินปลาพี่น้องนกกอกก็หลายหลายยามนี้ บ่มีแมงมันบ่แม่แถวนี้ฮะ เกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วจะไปบ้านเจ๊พอลล่าพี่น้อง ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วนี่แหละ แต่ผมว่ามีรถแล่นหรือบ่พี่น้องเอ้ยยังแต่บ่มีรถแล่น
มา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 เย็น
คิวรถยังพันได้เปิดเทื่อ
นอนอยู่นั่นเด้อมันนี่เด้อ นอนนี่แหละผัวเจ้าเลยนี่นะเพิ่นบ่เอา
เอฟไปเทื่อนาพุ่น เห็นอ้ายเพิ่นเคยมักมาขุดอ้าย อ้ายเพิ่นเคยแอปเปิ้ล เรามักมาขุดอยู่นี่ฮะ
ของโคตร
เออไอ้คำ คันคูน้องซาเฮอนาได้แถวห้านได้แถวโน้นนั่นได้หมุนหมด
นี่ถ้าไม่ใช่มันจะไม่ก็คือ
หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องคันนากับกระเจ้าเพิ่นมาขุดหนู ขุดหนูแฝง
แม่มันมีแล้ว พวกนี้เอ็ดเอ็ดอะไรมันเอาไปที่นั่นบุญ เนี่ยก็กวางไข่ฮะ
ตั้งต่อเอาพวก
หนูแฝงตัวใหญ่เลยพี่น้องตัวซ้ำแขนพี่
เขาว่าจะเที่ยวมาเอาแต่เงินไม่เอาก้อนนี่สิเพิ่น
ไม่เคย
ตายเขาก็เอาเงินไปถุนกันบ้า
<laughs>
เป็นหนี้อยู่มันเที่ยวมาเอาเที่ยวมาเอาคุณนี่จะชั่ว
คือน้ำบอกคำว่า
งามงามพี่น้องเข้าบริเข้าธรรมชาติเนาะ
เข้ามาหุ่น
สะออนคักพี่น้องเอ้ยซับนี้พอดีเกี่ยวยางสุกหลายกา ดอยเกี่ยวยากพี่น้องซับนี้แหละพอดีเกี่ยวง่ายเนาะ อันนี้เป็นข้าวหอมงาบ หอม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 อ่อนอ่อนนี่พี่น้องนึ่งมานี่
เอา
ข้าวอันนี้แซ่บ ปีหน้าจะใส่ข้าวอันนี้แบบเบิดพี่น้อง แล้วก็ข้าวเจ้าก็พอ
ล้างมัน
โอ้พี่น้อง เกี่ยวพุ่นกับฟังพุ่นนาป้าพุ่นกับเกี่ยวแล้วแล้ว เดี๋ยวข้าวหอมงาบเกี่ยวแล้วกับเป็นแล้วเหลือแต่ข้าวปีแล้วตอนนี้พี่น้องข้าวปีกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าก็เขียวแล้วดิ จะได้ก็เป็นเกี๊ยวแล้วข้าวเจ้าก็ได้ เจอคนอู้งานเลยพี่น้องเอ้ยมือ นกงาม งามๆคือนางสาวลาวนี่นะ
สบายดีพี่น้อง
อืม นางสาวลาวพี่น้อง
เราอึ้งยืน
ลาวเอื้อยืน <laughs> นางสาวอวบอันนั่นเด้
เอารถสู่ยูเจมันกูเครียดแล้วกูไว้กู
คนคนอู้งานพี่น้อง
สิ้นกูละ
บรรยากาศ
มาแล้วแล้วเนี่ยเขามาหุ้มโซ่ย
เอาเจ้าเจ้าไอ้เปิ้นเจ้าไป
เอาเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้า
เกี่ยวซาวันนี้แหละอันได้ เกี่ยวซาให้กินข้าวสวยวันไหนเปิ้นเลย
ไว้
ไม่ให้พักเที่ยงไม่โอทีได้
ตัวเที่ยงกันเลย มือเที่ยวชอบเล่าข้าวมามันแล้วตอนไงนี่ไอ้ตู้เจ้าหัน
อืม เลี้ยงเราข่าวป๊อกหนึ่งไปค่ะแล้วตอนงานนี่นะ
อืม แต่แม่นบ่เอาแก้วพ่อมันเด้อบ่ฟดอีโมมาต้อยเด้อ
ในตอนงานที่เลี้ยงไปเล่าข่าวไป
เอาเลย
ในหลังสาวเกี่ยวไว้อยู่พี่น้องปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเกี่ยว เข้าเฮือนนี่งามงามพี่น้อง แล้วหลายเธอแล้วซีฮะเธออะไรพี่น้องเอ้ยวันนี้หลายคน เข้าเฮือนนี่งามงามแต่ล่ม ล่มหลายให้หลายวะ คุณเห็นคุณล่มหมดเลย ลมเกินมาเธอตั้งแต่แถวนี้น้อยเดียวนี่พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องชมบรรยากาศทุ่งนานะพี่น้องเนาะจนนี้ก็สิกลับบ้านพี่น้อง เอาปลาเมืองเฮ็ดกินท่าอีแม่ก่อนบัดนี้ เมื่อแต่งกินท่าอีแม่ตอนสวยนะพี่น้องเนาะ ถ้าเจ้านี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้สักนี้เด้อเจ้านี้ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี สุขุสุขคนขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ให้กำลังใจและก็ ติดตามบ้าวตัวนี้สุขีสุขีนะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้าวจอนนี่ให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายจอนนี่ก็กราบคำว่า สบายดีสวัสดีครับผม